จะไปไหน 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 จะไปหาพ่อนะคะ พ่อเดินไปนู่นแล้ว เอาเอา พ่อเรียก พ่อเรียก อาหยุดก่อน อ๋อ ดูอยู่ค่ะ
ไอ้ไว้โวกอยู่ในกระเป๋ามึงบอกว่าเอาเก็บไว้โวกก่อน ไอ้นี่แม่ง
หยิกแก้ม เด็กน้อยเดิน ปู่เอาอะไรแหย่แหย่แหย่ไว้เขายกขาดิ๊กดิ๊กอยู่ ปู่ชอบแกล้งนะคะ เขาจะชอบยกขาใส่ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ วันนี้พาเด็กๆ เดินเที่ยวนะคะ เมื่อกี้วิ่งไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้มาเดินพักผ่อน กินหญ้า ตัวป่วน ตัวป่วน ไหนไหนใครดื้อคะ ไหนไหนใครดื้อ อ๋อ แต่เชียร์ให้ท่านดูแล้วค่ะ ทาง คุณแม่ท่านก็ โอ้ เพิ่งทานมื้อค่ำใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ เพิ่งหัวค่ำเนาะ ทางนู้น ทางนี้กำลังจะค่ำนะคะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเนาะ หกโมงได้ไหม ห้าโมงสี่สิบนะ กำลังจะหกโมงเย็น กำลังจะค่ำแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> ปิ่นบอกว่าหนูอยากไปเที่ยวแล้ว หนูอยากไปเที่ยวแล้ว <laughs> ค่ำๆแล้วทีนี้ต่อไปยุงจะมานะคะ <laughs> แถวนี้มียุงก็ตัวใหญ่นะคะ ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติเนาะแม่ เป็นดินเป็น อ๋อ เมื่อกี้มืดมืดปิ่นมาโชว์ตัวหน่อยปิ่นบางมุมมืดบางมุมสว่างนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้เรายืนอยู่มุม มุมย้อนแสงหรือเปล่า เดินตามพ่อเลย สองคนแม่ลูกนี่เขาเหมือนกันมากนะคะ เวลาปิ่นยืนข้างๆนี่เหมือนพินทองเวอร์ชั่นสองเลย ถ้ามีขนายน้อยออกนี่พินทองชัดๆ แต่ว่าปิ่นขนายโผล่แล้วนะคะ ขนายน้อยๆเริ่มแทงขึ้นมาแล้ว เป็นช้างงาหรือเปล่า เป็นพายน้อย พ่อพายน้อย <laughs> มีแต่คนแซวปิ่นเป็นพายน้อยหรือเปล่า ขนายโผล่แล้วค่ะ หันตูดให้ โอ้ยปิ่นทองตดไล่แล้ว อ่าพอมามุมนี้มืดเหมือนเดิมนะมามาถ่ายเด็กน้อยด้านหน้า พี่น้องหันมาหาแม่ได้ไหมแม่อยาก มันมืดลูกแม่จะถ่ายวิดีโอให้ <laughs> ใช่ปิ่นเหมือนผู้ชายนะคะ ผม ผมเยอะ <laughs> แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิต <laughs> ค่อนข้างซน มีแต่คนแซวว่าเหมือนเด็กผู้ชายนะคะ ดูหน้าดูหน้า เอ๊ะ ตกใจเครื่องบิน เสียงเครื่องบินดังนะคะ พินทอง พินทองเป็นช้างขี้ตกใจนะคะ ดูดูหน้าดูหน้า อ้อนเอาอะไร อ้อนพ่อเอาอะไร ปิ่นบอกขอกล้วยหวานๆหน่อยค่ะ พ่อมีกล้วยให้หนูไหม พ่อไม่ได้เอาเป๋ามานะคะ ปกติ พ่อเขาจะสะพายกระเป๋าแล้วมีอ้อยมีกล้วยให้เด็กๆนะคะ วันนี้พ่อไม่เอาเป๋ามาด้วยหรอ นี่กินหญ้าโชว์แล้วกินหญ้าก็ได้ อืม แล้วพ่อก็ชอบกวนลูกนะคะ สวัสดีนะคะ ตัวป่วน โอ้แมลงเยอะเยอะนะคะ <laughs> แม่ควานไล่แมลง เดี๋ยวหน้านี่ ปิ่นทำอะไร <laughs> ท่าอะไรนี่ท่ากินนม <laughs> น่ารัก น่ารักปุ๊กลุกดี จะกินหูแม่แล้ว <laughs> หิวเหรอลูก คนนั้นไม่ใช่นม ดูนะดู ดูท่าดูท่าค่ะ พี่ทองจะรำคาญไหมเนี่ยพี่ทอง ลูกเธอนี่ พี่น้องบอกว่าเอาไอ้ตัวน้อยๆนี่ออกไปจากหนูที ดึงขนหูหนู หิวเหรอคะ หิวบอกปิ่น อันนั้นไม่ใช่นมนะปิ่น <laughs> ชอบกัดแก้มแม่นะคะ กินยาเปล่ามากินยาตรงนี้เลย <laughs> ปิ่นหอมแก้มบอก ปิ่นจะเป็นคนชอบดึงคอดึงหน้าคนนะ ดึงมา อืมฟ้าข้างหลังสวยมาก <laughs> วิ่งชนพ่อแล้ว รถมารถมา เฮานิ่งเฮานิ่งพ่อบอก หลบหลบหลบรถใหญ่เราชนไม่ได้ลูกไม่ใช่มอไซค์ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเอ้ย ดึงไว้ ขึ้นท้ายเลยเอาไปส่งบ้านใครดีคะ กล้องโฟกัสไม่ทันแล้วนะคะดุกดิกเกิน <laughs> อันนี้ อันนี้คืออะไร เดินต่อตูดกัน ต่อคิวเลย โอ้ยเห็นแต่ตูดปิ่น ปิ่นไม่ยอมให้แซงเลย